นายฝันฝันเห็นถูกล่ามโซ่ สิ่งที่ตั้งใจไว้มากอาจจะยังไม่สำเร็จทันทีทันใด แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะได้มาแบบฟลุกๆ มีความอัดอั้นกังวลใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟัง ระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของคุณจะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ ความรัก คุณหรือคนรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีความลับต่อกัน แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะกลัวจะโดนอีกฝ่ายโกรธและกลัวจะทะเลาะกัน ผู้ที่มีคนรักแล้วคนรักจะเอาใจเก่งพูดจาหวานหู คนที่เคยทะเลาะกันหรือหึงหวงกันอยู่จะดีขึ้น และกลับมารักใคร่กันดีกว่าเก่า ดวงการงานการเงิน สำหรับคนทำธุรกิจที่ต้องให้เครดิต จะเกิดมีปัญหาผิดนัดการจ่าย หรือมีโอกาสถูกฉ้อโกงได้ คนทำงานประจำจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ โดยเฉพาะอายุน้อยกว่า หากเริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดจะเดือดร้อน ให้คุณอดทนซะหน่อย และคุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้แน่นอน เลขเด็ดฝันเห็นถูกล่ามโซ่ สามหก ห้าหก สามสองสาม เจ็ดสามแปด ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ